อะไรคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสู่ผู้สุคนมื้อนี้พบกับมหาปอนแสงทองฟินแลนด์ Channel อีกแล้วครับผม พี่น้องครับ คลิปบางหันนี่เฮาไป hiking อยู่ที่อันนี้แคนยอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้พระอาจารย์กับเพื่อนว่าผมมักย่าง เพื่อนก็เลยพาผมมาหม่องใหม่อีกครับผม นี่ครับ คุณครูสมัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อุ๊ย
เออขวดน้ำตำกันเฮ้ยจะแม่นอยากส้นจะแม่นอยากตั้ม
โอ้
นั่น เนี่ย วันนี้ก็คือเป็น รอบนี้ภูเขาสิบ่ได้เป็นภูเขาหินคือเก่าครับ แต่สิเป็นการ มันบ่ได้เป็นเชิงการปีนเขาคือรอบบางหัน รอบนี้สิเป็นการเดินเดินเขาเดินขึ้นเขา ย่างอ้อมภูเขา ครับ มากับรอบนี้มาบ่หลายครับ รอบนี้มา3คน เดี๋ยว <coughs> ผมสิ ถ่ายคลิปบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งครับผม ครับ อันนี้ครับ อันนี้สิเป็นภูเขาด่านขามครับผม แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ นี่ เราก็จะขึ้นไปบน เดินอ้อมภูเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็จะขึ้นไปทางโน้นใช่ไหมครับ นี่คือ อันนี้เป็นบึงเหรอครับ อ๋อ ครับผม นี่ครับพี่น้องกำลังไปนำเส้นทางครับ ตอนนี้เขาก็เดินกำลังเดินตามหลังพระสงฆ์ครับพระสงฆ์เดินตาม หลังพระ เดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัด เดินตามหลังครูสมัยก็ได้ ครู ทำไมผมแบบตอนนี้ผมเริ่มเหนื่อยแล้วอะ
อ้าว อย่าเพิ่งเหนื่อยเรายังมาไม่ถึงครึ่งทางเลย
ยังไม่ถึงครึ่งทาง
ใช่
ครูแล้ว ครูเดินนี่ครูไม่หนักขาตัวเองใช่ไหม
อย่านะ
<laughs> อะไร
คุณต่อยนะ
อะไร โอเค ครู
บอก
ระหว่างภูเขากับทะเลนี่ครูชอบอะไร
ชอบภูเขา
โอ้ก็ใช่เลยเนาะครูก็ชอบเขาแหละไม่ได้ชอบเราสักนิดหรอก
ไอ้ยา
ธรรมดาแล้วเนาะ เฮาก็เป็นจังสีเนาะ
มุกแก่มากเลยอะ
เอา <laughs> เอา นี่แหละเอาเป็นหยังมันเถ่านี่แหละมันจะสิบ่งบอกความเดือความแบบเขาเอิ่นว่ารุ่นเดือ ทด <laughs> เขาเอิ่นว่าหยังเกาะ <laughs> มุกนี่หูเลยว่าขังสำไดนี่แหละคนมันขลัง ครับพี่น้องเดินต่อไปครับเดี๋ยวผมก็สิทายให้เบิ่งเรื่อยๆครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มเศร้างามๆแล้วครับผม เดิน hiking ออกกำลังกายอีกแล้ว ครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็ยังหอดในหุบเขา นี่กำลังยางไปนำทางครับ อีกจังน้อยเดี๋ยวสิให้พระอาจารย์เป็นตากล้องให้แล้วครับเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มสิถือกล้องบ่ไหว
ระวังเดินทางชันเด้อ
สั้นครับสั้นสั้น
ลงมือลงมือ
ครับผม ที่แรกพี่น้อง ผมนี่ คิดว่า <coughs> การมาสหรัฐนี่สิ
ปล่อยแต่ภูเขาโอ้ตึก
ได้ สิอยู่ในตึก
ความบ้านช่อง
แต่ว่าบัดได้แท้เพราะแต่มาอยู่มีแต่ป่า บัดเนี่ยย่างก็ได้มาย่างอยู่ป่า เดี๋ยว
พาไปเที่ยวโศกใช่ไหมฮะ
ก็ มีแต่โศก <laughs> มีแต่โศกแต่ป่าครูสมัยรู้จักโศกไหมครับ
ไม่รู้จัก
นี่แหละที่เราเดินอยู่นี่แหละเขาเรียกว่าโศก
คืออะไร อ๋อ
แล้วก็ เราอยู่เรื่องนี้นี่ คิดว่าแต่สิได้ภาษา
ได้แล้ว
บัดได้แท้พอแต่ตื่นเช้าขึ้นมาก็เว้าเล่าแตกสวดกับพระอาจารย์หมดพระอาจารย์เบิดเป็นคนเล่าเบิดวัด ผู้หนึ่งก็อยู่อุบลผู้หนึ่งอยู่ศรีเกษ อีกผู้หนึ่งก็อยู่กาฬสินธุ์ ผู้หนึ่งอยู่ยโสธรขวาบ้าง
นึกว่าจะได้ภาษาอังกฤษ
ว่าแต่สิได้ภาษาอังกฤษบัดได้แท้ตื่นเช้าขึ้นมาแล้ววะโอ้นมัสการครับพระอาจารย์ครับรวดเลย สุดยอดครับพี่น้อง ติดตามต่อไปครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้คือ ครูสมัยเริ่ม จะหายใจทางปากแล้ว เริ่มลิ้นห้อยแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค ผมก็เริ่มสิทธิ์เทิงยางเทิงเบาบ่ได้แล้วครับ <laughs> โอเคครับผม
ไทยแลนด์ได้
นี่ครับผมพี่น้อง อันนี้ก็ เดินมาสักพักนี่ก็จะเห็นเลยเป็นภูเขาหลายๆเขา นี่ครับผม อันนั้นก็จะเป็นแหล่งน้ำครับสีซุ่มให้เบิ้ง นี่เป็นเขื่อนป่ะครับอาจารย์ครับ เป็นเขื่อน
มาสันเขื่อนวันนี้
วันนี้พามาสันเขื่อน พาขึ้นมาสันเขื่อน เพื่อปั้นสันแข็ง <laughs> นี่ครับผม ใส่เลียนไหวไทยมา โอ้ มา ไปครับพี่น้อง สู่ต่อไป ตอนนี้ พระอาจารย์แข็งแรงกว่าหมู่ครับตอนนี้ นะครับ ไปเป็นจังไรครู
เป็นลม
เป็นลม วันนี้มีเหงื่อใช่ไหม
วันนี้มีเหงื่อเพราะว่า อากาศร้อน
อากาศร้อน
อ่ะฮะ
ใส่มีกระดาษทิชชู่
ไม่มีอะไร โอ้
ขนาดมาอเมริกามาเดินเขานี่สู้เดินเขา
ย
<laughs> อย่างคนโมโห เอา ถ้าเบิ่งต่อไปตอนนี้ข่อยก็เริ่มมีเหงื่อออกแล้ว คอยดูครับผม ติดตาม ครับผมตอนนี้ ยกแรก พักครึ่งทาง ตอนนี้ก็ พระอาจารย์ <laughs> บ่เมื่อยเลยครับ แต่ว่าครูสมัยนี่เริ่มแล้วครูครับ เป็นไงบ้างอะ
ดูหน้าไม่ไหวแล้ว
ดูหน้าโอเค อันนี้ก็คือพาครูสมัยมาลดต้นขา มา <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่น้องครับตอนนี้อยู่เครื่องทางครับวิวสวยมากๆเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง นี่ เหมือนภูเขาบ้านเราเลยครับ ตรงนั้นก็จะเป็นเมืองนะครับเมืองยังก่อนครับพระอาจารย์ครับ โอ้ เบนโช เฟอร์นาโดแล้วก็เอ็ดคอนดิโด นี่ ว่าไงคนสวย
ไม่ใช่
อ้าว <laughs> โอ้ย ทำแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยอะไร
เอากล้องมา
เอากล้อง เอามือไปแทนได้ปะ <laughs> โอเค
เป็นยังไงบ้างคะ
โอเคมากๆเลยครับผม
อากาศด้านบน
แดดก็ส่อง นี่ ตอนนี้เฮาได้เครื่องทาง เดี๋ยวเฮาสีย่างไปอีก จักหน่อย พระอาจารย์สิเป็นผู้นำทางครับผม ไปครู ครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็มาถึงยอดเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูสภาพคนสวยของเราครับผม ก็คือเหนื่อยแบบเหงื่อแบบ เต็มเลย
หน้าสุกหลังเลย
<laughs> ครูทำไมปัดแก้มมาแดงจังเลยอ่ะ
หมอได้ปัดเด้
<laughs> ผมก็จนว่าแหลบครับพี่น้องมือนี้แดดฟ้าเปิด
เลื่อนลมดีมากเลย
แดดแห้ง เดี๋ยวผมสิถ่ายวิวผมจะถ่ายวิวข้างบนให้ดูสวยมาก นี่ครับผม โอ้ โอ้ยหมองนี้เป็นอาภาตัวนี้ เบิ่ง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 ค่อยๆเด้อ ฝุ่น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  ทางนั้นก็สิเป็นเมืองครับผม เป็นเมือง มีถนน นี่พาพี่น้องมาชมวิวอีกแล้วมื้อนี้ มาเดิน hiking เดิน hiking หมองนี่คือหมองใดก่อนครับอาจารย์ครับ
ยอดของดิกสันเล็ก
ดิกสันเลค
เขาเรียกว่าสแตนลีย์พีค
โอ้สแตนลีย์พีค นี่ครับผม ถึงยอดเขาแล้ว การเดิน hiking ก็คือเป็นการเดินออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายพอดีแถวนี้อยู่ไกลวัดครับ ก็เลยได้มา พระอาจารย์พา มาออกกำลังกาย ดีครับรักสุขภาพพระวัดนี้ <laughs> เพิ่นพามาครับเพิ่นพามาเปิดหูเปิดตา พอได้พาพี่น้องได้มา hiking นำกันตอนนี้ก็ได้เหงื่อ ได้กำลังไหลบริหารปอดเป่าแคนจังสิม่วน <laughs> เดี๋ยวก็สิได้ย่างลงแล้วครับพี่น้องจะได้เดินลงข้างล่าง แต่ว่าข้างบนนี่สวยมากนะครับ คุ้มค่าเหนื่อย กับพอปานกันกับ กะสิประมาณหนทางนี่ถนนหนทางขึ้นมานี่มันสิประมาณภูกระดึงเลยคล้ายๆ แต่ว่าบ่สั้นส่ำภูกระดึง งามครับพี่น้อง อันนี้คือ hiking รอบที่สองแล้ว เมื่อกี้ไปอันนี้แคนยอน คลิปที่ลงไปเมื่อกี้มื้อนี้เฮามาไกลบ้านเฮา ถ้าเบิ่งครับพี่น้อง ลมเย็นดีมาก
ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเห็นเลยมากันเขียว
ค่อยๆนั่งเด้อครู่ระวังเด้อนั่น
หน้าผาหน้าหนูของเจ้าถ้ากลิ้งก็กลิ้งทั้งหมดเลย
ยิ้ม
ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่มีนกยูงนกแสก
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากครับ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับจิ๊บจ้อย อยู่แถวบ้านข่อยนี่ข่อยย่างรถทวงไรหนูนี่คักกว่านี่
นี่ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้า
เอารถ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 
<laughs> ไฮ
บ่แม่นหยังดอกเขาป้าหยาว่าหันญาติงูนะ
ไปน้ำเพลินดีกว่าไป ทางนู้นทางนู้นภูมิถึงไหม
ถึงอยู่ครับ
เอาเลยบรรยายเลย
นู้ย่างมาพอหอดกระต่าย นี่ ไก่ได้บ่ไก่ได้ซ้ำได้ไก่ได้ซ้ำได้ยานบ่ ยานบ่ อย่าปากอย่าปาก เอาไปแล้วไปแล้วโอ้ยเขาป่าเหรอ
มันจะเป็นประวัติศาสตร์ด้วย
ครับ ตอนนี้ก็ลงมาหอดตารางแล้วครับกำลังลงไปเรื่อยๆกำลังสิไปลานจอดรถ ตรงนี้จะเป็นเหมืองเก่า เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับ อันนี้จะเป็นเหมืองเก่า ตรงนี้ เป็นบ้านคน แต่ก่อนก็เคยมีคนอยู่ครับ อันนี้ก็บ้านคนครับ สวยมากๆเลย เหนื่อยไหมครับครู
ไม่เหนื่อยค่ะ เพราะว่าลงอย่างเดียว
โอเค ลงอย่างเดียวไม่เหนื่อยเนาะ นี่ สวยครับ บรรยากาศตอนนี้อาทิตย์ตกดินแล้วอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ ไปครับพี่น้อง ครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เราก็เดินจนถึงด้านล่างเรียบร้อยแล้ว จนมามืด <laughs> เป็นไง โอเคเนาะ
โอเค
สนุกไหมวันนี้
สนุก
โอเค ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้การเดิน hiking เฮากับสิ้นสุดลงแล้ว เดี๋ยวเฮาติดตามต่อไปว่าคลิปหน้านี้สิพาพี่น้องไปเที่ยวไสอีกสำหรับมื้อนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับบ๊ายบายครูสามารถบ๊ายบายแฟนครับ